เอาละครับผมสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมาเรื้อนคนนะครับผมแล้วก็ปากของผมนี่ก็ขยับได้ด้วยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคลิปนี้มันก็จะเกลียนมากเลยก่อนที่จะดูคลิปนี้กันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ผมขอสัก1,000ไลค์นะครับผมคุณผู้ชมเอาล่ะถ้าคุณพร้อมดูคลิปนี้กันแล้วก็ let's go อะไรเมื่งกี้เจ้าเฮ้ยตามมึงนะโอโถไอ้คนส่งกรบก มา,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 มารู้ชอบร้านเติมเกมโลบอกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า70,000 0คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะไม่ว่าการเติมโลบักแบบกีฟการ์ดเรทสุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมีไอเดียไก่ตันวาวงจำาหนในทุกรูปแบบกรันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารู้ชอบรับกดเกมพาร์ซะด้วย <c oughs> อย่างเช่นทิงเลกซี่ออนิเมะแอเวนเจอร์รวมถึงแบบสุดดังบล็อกฟุ้โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวต้องมารู้ชอบลิงก์อยู่ที่ใต้คลิ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆภาพเกมเด้งๆจนต้องร้องว้าวครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทยจัดไปเลยครับ I have CPU เฮ้ยคอนเทนต์ได้ยินเสียผมไหมครับ ไอ้ยินเสียงผมชัดไหมครับชัดค่ะแล้วนี่ตีสองแล้วทําไมถึงยังไม่นอนนะครับตอนแรกก็ตานอนแล้วไปสปีกอังกฤษกับคนอังกฤษมาอยู่ไงออกไปวอาอิงลิชมาเหรอหนูชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อสั้นเลยชื่อยาวเหรอคะโอลองชื่อยาวก่อนน้โมน้โมนโมน้โมน้โมนโมสามจบอ่าเชื่อสั้นน่น้ำมนต์มีทั้งชื่อใหญ่แล้วก็ชื่อเล็กอะหนูอยากเอาชื่อไหนก่อนดีเอาชื่อใหญ่ครับพอดีหนุกเป็นคนใหญ่ๆเอาให้พี่บอกชื่อใหญ่ก่อนใช่ไหมใช่ชื่อว่า ไอ่ไม่ใช่เล็กๆไหมเล็กกว่าไอ่แล้วน้องน้ำโมเอ่อมีมีมีแฟนหรือยังครับไปมีแฟนเอน้องน้ำโมหน้าเหมือนไข่เลยเนี่ยออ้ยหลุดขำพอดีหนูเป็นคนเส้นตื้นพี่อ่าพอดีเลยพี่ก็ชอบคนเส้นตื้นโอ้ห้องน้ำโมหน้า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 เหมือนไข่จริงๆนะ่ไข่ไก่อไ่มันขาวไง โอ้ยคนเลตปูครับเนี่ยทำไมหน้าตอกจริง <c oughs> พี่ทำหนูกลัวแล้ตทองมคุยกันสองคนอย่างเงี้หนูกลัวอะคุยกันสองคนอย่างเงี้หนูกลัวม่้ป็นไรพี่มาห้องหนูก็ได้อะไรนะะพามาดูผีใต้เตียงหนูอุ้ยแล้วผีตัวนั้นมันหน้าขาวั้ยล่ะจ๊ะ <c oughs> ผมเขาแบบว่าเล็กน้อยอะผมเขามีนิดหน่อย เขเดียเขาขาวเขาขาวมากเลยผมเขามีนิดหน่อยอย่างนั้นเหรอ<ล>ขยิ้มไหมขยิ้มไหมยยิ้มยิ้มยิ้มเขาเขาเขาฟันกระต่ายปะไม่ก็มีเขี้ยวอ้วนหรือผอมเขาแปลว่าเขาไม่ค่อยได้กินอะไรอะ่ะเพราะว่าเขาไม่อยู่ใต้เตียงหนูอะตัวขาวผอมยิ้มมีเขี้ยว,ว,วผมนิดหน่อยนี่มันใช่ไอ้นี่ปะเนี่ย <S <S ของรักของขา้าไปดูเดี๋ยวเราดูเองปะเนี่ยเขาอึ๋งอึ๋เอาสรุปเขาเป็นผู้หญิงเหรอใช่ใช่เป็นผู้หญิงตัวขาวแล้วทำไมผมเขาถึงมีนิดหน่อยอ่ะ พอดีหนูกระชากหลุดหมดขา้โหหนูไปกระชากผมก็ทำไมพอดีเขาทําหนูตกใจไงหนูก็เลยเผลออ๋อทําหนูตกใจบางทีเขาตาปูดเลยนะพี่หนูไปต่อยเขาวะแล้วตอนต่อยหนูพูดว่าอะไรหยุดน้ผีร้ายขอเสียงแบบตลกๆหน่อยนะห,หยุดน้าผีร้ายอย่างเนี้ยหยุดนั่นางผีร้าย <c oughs> จะมาจับขาอย่างนี้ใช่ไได้แต่ว่าเขาไม่อยู่แบบว่าลําบากอยู่นะพี่พเพอเลาห่มว่าห่มไม่มีขาอย่างเงี้ยเขาก็ดึงไงอ๋อ <c oughs> เขาเป็นห่วงไงเขาอยากให้เรานอนอุ่นๆก็จดึงอยู่ลงใต้เตียงอะดิ <c oughs> อ๋อเขาดึงหนูเลยอ๋อเขาไม่ได้ดึงผมอะแล้ว <c oughs> ตอนนี้เขาอยู่ <c oughs> ใต้เตียงหนูอยู่หรือเปล่าไม่ได้มอง <c oughs> ไม่กล้าม,ม,มองกลัวเขาดึงหัวดิอ๋อเขาจะเอาคืนเหรอหนูเอาหัวลงไปแบบแนวแบบหัวลงไปอย่างนั้นไม่ได้อ่ะพี่จะเหมือนหนังผีเลยนะหนูลองเอาน้ำแดงไปไว้ใต้เตียงดูไหมตื่นเช้ามาหมด หมดขวดเลยหกเฮ้ยเขาดูดดิหอเหรอคิดว่าหนูละเมอไปดูดฮะหนูจะละเมอลงไปใต้เตียงเลยถ้างั้นหนูหน่ากลัวกว่าผีแล้วั้างั้นอะแต่และเมอดูดนี่ดีนะดูดทุกอย่างเลยหนูอะยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างสิยกตัวอย่างได้หรอต้องยกตัวอ,อย่างด้วยคือพ,พี่พี่ไม่เข้าใจอะพี่ก็อยากเข้าใจอะแบบยู่น้ำไงถูดน้ำคอแห้งอ่ะถ้าสมมติว่ารตรงนั้นไม่มีน้ำเข้าห้องน้ำไปเลยดูดอ่างนะอ่างน้ำ,นำโดนทุบพี่ทุบเองพี่ทำไงอะเออจะดูดอะไรดีนะไม่ิเียยมช โอ้ยลองเป็นหัวแม่โป้งตีนตัวเองดูไหมไม่ถึงถึงเหรอถึงดิถ้าหนูข้านั่งขาดสมาริแล้วหนูยกขาขึ้นมาถึงถึงพี่ไอ้ขับสมาร์ทแต่เข้าใจอยู่แต่ว่าพี่จะให้หนูดูนิโพรตีนหนไอมอ่ะเอ้า พ no no ี่ไม่เผื่อว่าเออหนูเป็นเล็บขบอย่างเงี้ยแบบหนองแบบแบบไม่น่าดูสุดๆอะแล้วพี่ให้หนูอมนิ้โพ้ตีอย่างเงี้ยเหรอเอาทางนั้นเข้าแก๊บนี้เลยคือไอ้ผีข้างล่างใต้เตียงหนูที่เขาดึงหนูลงไปอะคือจริงๆแล้วเขาเป็นหมอเก่าเว้ยจริงดิเป็นหมอตำแยแน่เลยไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้ทำข้อเดี๋ยวมึงเป็นเล็บขบหนองน้ำออมก็จะไปทำข้อทำไมข้อจะดึงลงไปเพื่อแบบว่าไหนมาแซะเล็บขบหน่อยสิหนูเจ็บไงหนูก็เลยแบบชักกลับอะไรกลับนะจ๊ะชักขากลับอ๋อ อ๋อลบออกน้องน้ำโมพูดพูดจุ๊บมั่วให้พี่ฟังได้ไหมครับจุ๊บมั่วเฮ้ยจุ๊บมั่วเหมือนกันนะครับคนแบบน้องน้ำโมนี่หายากนะทำไมอ่ะปกติพี่เข้าหุืพักใจมาพี่ไม่เคยได้มานั่งคุยแบบนี้เลยน้องน้ำโมเอ่อได้ดู YouTube บ้างไหมครับเนี่ยไม่ค่อยได้ดูเลยไม่ค่อยได้เข้าทำไมถึงไม่ค่อยได้เข้าอไม่ค่อยว่าอ๋อ ๋อไม่ค่อยว่างใช่เราใจว่างไหมครับมองมีหลายห้องเลยพี่อยู่ห้องไหนล่ะเลือกเอาเอาห้องไหนก็ได้ที่มันไม่ไ้มีตัวผอม <c oughs> ผอมนิดหน่อยแล้วก็ฟันที่เกี้ยวอะพอนอนพืน้นนะไม่ปวดไม่ปวดหลังดิยี่ถ้านอนพื้นหนูว่าเขาหน้าตะหลักพี่หงูใต้เตียงเลยอะแต่เขาเป็นผู้หญิงนี่ใช่ไหมใช่พอดีเลย <c oughs> น้องนองโมมีแบบสเปคในฝันนี่อย่างได้ผู้ชายประมาณประมาณไหนรูปร่างหน้าตาก่อนรูปร่างไม่เกี่ยวแต่ขอให้ยิ้มสวยพอโอเคงั้นพี่ผ่านแล้วอ่ะข้อต่อไปน้องนโมข้อต่อไปเลยคนนี้พี่ชนะลวงั้นมาที่นิสใสบ้างอ่าขอให้ใจดี <c oughs> ชอบคนรักสัตว์ชอบสัตว์แมวหรือหมาดีจ้ะได้ได้หมดเลยก็เป็นตัวเงินตัวทองนะโอ้ผู้ชายใจดีที่เลี้ยงยิ้งอ่ะต่อไปจากรักสัตว์อะไรต่ออีก อบคนที่แรปเป็นแรปเป็นเหรอใช่หนูจะเอาแรปเพลงอะไรอะอะไรก็ได้แต่ว่าหนูชอบเพลงแรปแรปแรปลิ้นได้ไหมไม่มี่เลยนั่นแหะหนูชอบฟังแรปเพลงอะไรเพลงไหนสไตล์แรปหนูก็ชอบหมดเลยนะนี่ไงเดี๋ยวพี่แรปให้ฟังกับวะอะไรค่ะอากาลาซ่าอากลาซ่าล็อกลึมลึกลึกสุกลึกสาลาซองอุ๊ยนี่น้องหนูก็แรปได้ไปค่ะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องน้ำโมอยากเลี้ยงคนไหมครับเลี้ยงคนนะเหรออ่ะน้องน้ำโมเดินตามพี่มาอ่ะ ดู่นะเห็นเห็นคนที่อยู่ตรงหอนาฬิกาไหมเห็นค่ะหนูอยากให้เขาแบบจู่ๆเขาก็ตายเลยปะอินม,มึงอุ้มสาวอะไรวะนะวันนี้ครับเมียวอุ้ยเสียงคนนี้อยากน่ารั้อ่ะลงบากอันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อฟ้าครับ,บน้องฟ้าครับพูดจุ๊บมวยฟังหน่อยได้ไหมครับจุ๊้ยอุ้ยน้องอินน้องอินเอามาเสิร์ฟพี่เลยเนี่ยใช่เราหาตัวพี่ทั้งแบบเลยเรามองเรามองจุดที่สูงเรามองหาไม่เจอเลยพี่ยืนพี่ยืนคุยกับน้องน้ำโมมา20นาทีแล้วเนี้ย ยืนคุยตรงน,นีนะทำไมเราไม่เห็นนะตอนแรกเราต้วิ่งถามน้องน้นโมดิพี่ไม่ได้ขยับตัวเลยตอนยืนคุยอะน้องฟ้าครับน้องฟ้าน้องฟ้าชอบหมาหรือชอบแมวครับอชอบทั้งคู่ค่ะอุ้ยก็ไม่เสียงยจังหวะน้องฟ้าเราเคยเจอกันมาก่อนไหมครับเนี่ยไม่รู้สิคะมึงเอาใครมาแกลงกูไม่ได้ยินไม่น้องฟ้าไม่เคยเจอพี่จริงหงอไม่เคยค่ะ เป็นผู้ชายผู้หญิงผู้ชายอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงเอาไหมเอาอีกเสียงหนึ่งมีไหมผู้หญิงพี่ก็ทำได้เสียงผู้หญิงอ่ะไหนไหนไหนทำได้วหมไหนไสวัสดีค่ะสลาพี่ฝอยยังคะพี่หยาจุดโอ้โหไม่ใช่ละนาอยู่พี่แต่ถ้อย่างเงี้เขาหน่าจะหนีอ่ะเอ้ยแต่พี่ยังไม่ได้โชว์มายากลให้ให้น้องน้ำโมดูเลยเราลู้นแน่แน่แน่อุ้ยเรียบร้อย เป็นไงน้องนองโม,มนพี่เก่งปะเก่<อ>งมากเลยค่ะสล้านนั่นแหละครับอะไรสองล้านบาทนี่ไม่จุดใจน,นี่เนี่ยเป็นเพราะตกปลาเขาู้ว่าเป็นเพราะตกปลาเขา,าไม่ได้เสกนะครับเนี่ยนุกเหอเรอเสื่องค่าไฟดีครับคือ,ต,อคต้องเข้าใจนะคือเงินมันเยอะมากอ่ะก็เลยต้องแบบหาเรื่องเปิดคอมทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องชายพี่เออถึงขนาดนั้นเลยเนาะแบบซีเรียสจริงจริงเลยถึงขนาดนั้นเลยเนาะน้องโมเอ่อลองลองลองจีบน้องฟ้าให้พี่ดูหน่อยได้ไหมอ่ะนี่ฮารับสวยสวยดีครับคุอหล่อ น้องฟ้าเป็นผู้ชายไหมเนี่ยเฮ้ยค่ะเอ้าแล้วเามื่อกี้เป็นเปี่ยนึันเราก็มานั่งที่เดิมแล้วคนนั้นอะเฮย้ยชิหล้ำจัด <c oughs> อินี้ที่ไ่ารู้จักนะคะวิเอ้ยูทูบเบอร์ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ครับไม่เชื่อ,งงอค่ะเสียงคุ้นมันคุ้นๆนะเยียงคุ้นหรอได้ดี น้องฟ้าอย่าไปขึ้นหลังมันไอ้นั่นมันบ้ากามเ้ยผมไม่ใช่พี่นะตอกหมดเป็นส่วนลูกเลยวันนี้ไม่ได้เป็นแม่ใหญ่หรอคะไม่เป็นครับยักเป็นอยู่นะครับแม่ใหญ่แม่ใหญ่โดนแบนคนมันหมืนไตรโจ้ขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่ได้โดนแบนขนาดนั้นนะโดนโลบักแบนไหนพูดซิว่าโดนท่าไหนโอ้ดักกี้ไป เฮ้ยน you know, ้องก็มี VR ด้วยน้องก็ใช้ VR อยู่น้องเบอร์รี่ที่ใส่ VR อยู่เอ่อพี่ขออะไรอย่างนึงได้ไหมเหาพี่ฟังหน่อยได้ไหมครับน้องคนไหนสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมพูดจุ๊บๆพี่ฟังหน่อยได้ไหมครับน้องเบอรน้องเฟอร์ีรนน้องเฟิร์นนิดนึงครับเขาพี่ฟังนิดนึงได้ครับน้องเปิดไม่ได้ค่ะน้องเปิดอะไร พี่เขาไม่ทำเเฮ้ยเขายกมือขึ้นนะยกมือขึ้นเลยยิงได้หันตั้มตอนพูดแล้วมันอ้าปากถึงโคตรทุเรศเลยเจ้าจูอยู่ตรงนู้นอาบัตตาคาอยากแกล้งอะไรยว่ะแกล้งใครนะอยากแกล้งไงพูดจุ้ยมวยฟังก่อนดิเนอะไอ้ค่ะ อุ้ยกำเดือนั่งเลยครับตัวทีเฮ้่ไรหน้าแฮนซัมหน้าแฮนซัมที่มันพูดได้มันคิมันอยู่ในหมวดไหนอะฮะไม่เจอมันอยู่หมวดสไตล์นี่อะสไตล์คูณในสไตล์ไไมม่่าด เ้ตป <G ã entender> ็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับชอบคลิปนี้กันไหมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ชิคกแมทในคลิปวิดีโอสบายเป็นเรื่องของต้นลาไปก่อนรักตวอดมากสีอยู่ไม่บายดับดังพับ